สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับวันนี้เราอยู่กับ ACCORD นะครับตัวนี้ 2008 นะครับ 2.4 นะครับ มีระบบจอที่ใส่กับพวกซูเล็กมาแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้าไม่เอาออกนะฮะก็เพิ่มจอ Android เข้าไปอีกนะฮะ ครับแล้วก็ตัวนี้ก็กล้องเพิ่มกล้องเป็น ถอยหลังแล้วก็มีเส้นปรับโค้งตามรูปถนนนะครับเหมือนพวก ACCORD รุ่นใหม่นะครับเช่น ตอนนี้เขาใส่จอซูเล็กของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรากล้องหลังเนี่ยใส่จอตัวนี้นะครับส่วนจอ Android นี้เราตำแหน่งนี้เหมือนเดิมนะครับ test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายข้างบนก่อนนะฮะ เราก็ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับปกตินะครับ เห็นไหมฮะมันจะถอยตามเส้นโค้งเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ อีกทีนะครับเดี๋ยวผมถ่ายดู เห็นไหมครับ ถอยเส้นโค้งนะครับ โอเคต่อไปเรามาดูที่จอ Android 10 นิ้วนะครับตัวนี้นี่นะครับพิเศษนิดนึงนะฮะ นอกจากจะ สวยงามแล้วนะครับสเปคนะครับแรงมากนะครับตัวนี้ท็อปที่สุดณตอนนี้นะครับผมคิดว่านะครับณเวลานี้ก็คือ ตัวนี้เป็น CPU 8 แกนนะครับเดี๋ยวไปดูซ็อกเก็ตนะฮะเป็น Rockchip นะครับ 1.5 จิกนะฮะ เป็น 8 แกนเห็นไหมฮะ CPU 8 แกน OCta core นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นแรมนะครับแรม2จิกนะฮะแล้วก็ ROM นะครับหน่วยความจำภายในนะครับมี32นะครับมัน cache ไว้เหลือ26นะฮะโอเคนะครับตอนนี้ก็คือเราปล่อย hotspot มือถือเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับออฟไลน์ออนไลน์ได้หมดนะครับอย่างสมมติว่าตอนนี้ผมจะเล่นจาก Hard Disk External นะครับ เป็นเพลงนะครับที่เล่นจาก Hard Disk External นะครับปึ๊บ ตัวนี้เร็วมากนะครับการเข้าถึงข้อมูลโคตรเร็วเลยนะฮะปึ๊บ นะฮะ อันนี้ Music ใช่ไหมฮะต่อไปเป็นวิดีโอนะครับวิดีโอนี่ผมใช้ MX Player ก็ได้นะครับ มันยังไม่เคยเปิดเลยนะครับ เนี่ยเข้าถึงได้เลยนะครับ
โอ้ยพระเจ้า นี่มันสวรรค์ของคนชอบกิน ตามมาดีกว่าเขาอยู่ที่ตลาด
พลิกจอได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับเห็นไหมฮะใส่ CD ด้านหลังนะครับ ตัวนี้สั่งเสียงไทยได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู YouTube นะฮะ ชินจังจอมแก่น ใน Android หลายๆรุ่นนะครับไม่สามารถสั่งเสียงไทยได้นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความชำนาญในการติดตั้งของแต่ละร้านด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับฮาร์ดแวร์ด้วยไม่ได้เกี่ยวกับตัวจออย่างเดียวนะครับไม่ได้แปลว่า Android ทุกตัวสั่งได้นะครับลูกค้าหลายคนเข้าใจผิดเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีไปเจอตัวถูกกว่าแล้วบอกว่าเอ๊ะทำไมที่ร้านขายราคานี้เพราะว่าด้วยสเปคครับมันไม่เท่ากันครับคุณจะไปมองแค่ว่ามันถูกอย่างเดียวนะครับอันนี้จะสอนคุณดูเลยนะครับใช้ CPU Z test มันเลยครับ ต่อไปเป็น Google Map นะครับ เดี๋ยวค่อยดูการ render นะครับของ Google Map เห็นไหมฮะ อันนี้คือผมมีการเปิดแอปอื่นค้างไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ แรมมันเหลือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แอปแต่ละแอปที่มีการเปิดค้างไว้แล้วเราวนกลับไปเนี่ย มันจะไม่มีการเขาเรียกว่า ไม่มีการบูตแอปใหม่ ถ้าบูตแอปใหม่แสดงว่าแรมไม่พอนะครับ นี่ผมเปิดช่องไทยรัฐทีวีทิ้งไว้ ของทีวีออนไลน์ใช่ไหมฮะ
เมื่อไม่ไปจ่ายก็กังวลสิคะว่าเอ๊ะแล้วยังไงล่ะเนี่ยต่อจากนี้จะต่อทะเบียนได้ไหมก็เป็นปัญหาที่คาราคาซังค้างคาใจมาจนถึงทุกวันนี้โดยจ่าสิบเอกอนุสรณ์ยังเล่า
ก็ ใช้ได้เลย ครับ นี่ทีวีออนไลน์นะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็ติดทีวีดิจิตอลอยู่แล้วนะครับ มีทีวีดิจิตอลตัวนี้เป็นของ MMAX นะครับ Ultra Speed นะครับ2 Tuner ของเสานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
เอาละมาถึงในช่วงนี้เป็นช่วงของ
ก็ YouTube ไปแล้ว Google Map ไปแล้วนะครับ ก็ทีวีออนไลน์เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ
เหล่าบรรดาจราชนฝึกหัดเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะ4คนนั้นจะต้องประจำจุดที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ต้องสุ่มเลือกตัวเลข0
เดี๋ยวผมเปิดอะไรดี ตัวนี้มี iGO นะครับ iGO เราก็จะเป็นแผนที่ map ออฟไลน์นะครับ ซึ่งลูกค้าก็สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเองได้นะครับ แต่นี้ทางร้านลงให้นะครับเนี่ย run render เร็วมากนะครับ เร็วกว่าหลายๆคลิปที่ผมเคยเปิดให้ดูนะครับฟึบปึ๊บปึ๊บขึ้นเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ recent แอปให้ดูอีกทีเดี๋ยวเรากลับไปดู YouTube ที่เปิดค้างไว้เมื่อกี้นะครับปึ๊บเห็นไหมฮะ ต่อเนื่องเลย smooth นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าแต่ละรุ่นเหมือนกันทุกอย่างไม่เหมือนนะครับ Android นะหน้าตาเหมือนจริงแต่สเปคข้างในนี้คนละเรื่องนะครับ คนละเรื่องเลยนะฮะ เปิด JOOX ขึ้นมาให้ดูฮะนี่เปิดครั้งแรกนะครับ JOOX ยังไม่เคยเปิดมาก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ รอมัน run เห็นไหมฮะจะเร็วกว่าคลิปอื่นๆที่ท่านเคยดูแน่นอนนะครับ ก็มันต้องดูที่สเปคเป็นหลักนะครับ อันนี้ผมเข้าแบบ Guest Mode นะครับ ดูมันเล่นนะครับ เร็วมากปึ๊บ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 ขึ้นเลยนะครับ control อะไรได้ปกตินะครับ เปลี่ยนช่องเปลี่ยนเพลงได้นะครับ ผ่าน control อะไรเดิมนะครับ โหลดเพิ่มนะครับ ตัวนี้มีหน่วยความจำในตัว 32 จิกครับ เหลือเยอะมากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้มี Easy Connect นะครับ ผมต่อ iPhone อยู่เนี่ย ผมเอาภาพมือถือขึ้นได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูตอนพลิกจอนะครับ โดยปกติเนี่ยถ้าท่านได้เคยเห็นคลิปอื่นเนี่ยนะครับ มันจะช้ากว่านี้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะว่าได้ ตัวประมวลผล ภาพกราฟิกจะขึ้นมาดีมากครับ ตัวนี้ใช้จอการ์ดจอ GPU Power VR นะครับ ครั้งหนึ่งที่เคยอยู่ใน iPhone 6 นะฮะ จะใช้การ์ดจอตัวนี้แหละนะครับ นี่ครับ เปิด แมปในนี้ก็ได้นะครับ ถ้าท่านถนัดในการใช้ iPhone ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าต้องการงานติดตั้งแบบนี้นะครับ เรามี Android หลายสเปคทั้ง 10 ทั้ง 7 นะครับ ความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ จริงๆรายละเอียดจะอยู่ในใต้คลิปทุกคลิป แต่บางท่านก็ไม่ได้อ่านนะครับว่าเราไม่ได้ลงเบอร์ไว้ จริงๆเราลงละเอียดมากนะครับ ถามเข้ามาในไลน์ในเฟซก็ได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ